คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์ ผู้ทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธา พระองค์ทรงช่วยข้าพงหลายให้กลับสู่สภาพดี และโดยพระเมตตาอันเปี่ยมด้วยพระคุณความรักของพระองค์ พระพักตร์ของพระองค์ได้ทอแสง เพื่อช่วยบรรดาผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์นั้นได้รับความรอดตามพระสัญญาของพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่า มีทางหนึ่งซึ่งคนเราดูเหมือนถูก แต่มันสิ้นสุดลงที่ทางของความมรณา และคนเขลาเชื่อถือทุกอย่าง แต่คนอย่างรู้มองดูว่าเขากำลังไปทางไหน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ ซึ่งเป็นดั่งโคมที่ส่องสว่างให้แก่ข้าพงหลาย เพื่อช่วยข้าพงหลายสามารถดำเนินชีวิตใหม่ท่ามกลางสังคมที่มืดบอดฝ่ายวิญญาณอย่างระมัดระวังพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์จะสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงช่วยเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น และพระองค์ยังทรงตรัสอีกว่า มาเถิด ให้เรามาสู้ความกัน ถึงบาปของเจ้าจะเหมือนสีแดงเข้ม ก็จะขาวอย่างหิมะ ถึงมันจะแดงอย่างผ้าแดง ก็จะกลายเป็นอย่างขนแกะ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายขอยอมรับว่าได้ทำบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ จึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงสอนข้าพงหลายไว้ว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่ให้ทูลเรื่องราวความปรารถนาของข้าพงหลายทุกอย่างต่อพระองค์ ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ใจของข้าพงหลายปรารถนาให้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นสิ้นสุดลง และอยากจะให้สภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำอยู่ในเวลานี้ ได้รับการฟื้นฟูกลับสู่สภาพดี เพื่อผู้คนจะได้มีงานทำ มีรายได้ในการเลี้ยงชีพ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเร้าใจคนที่มั่งมี ให้มีใจเมตตาสงสาร ช่วยเหลือพี่น้องที่ยากจนไร้ที่พึ่ง และในวันนี้ขอให้ทุกๆสถานนมัสการในทุกๆคริสตจักร รับการปกป้องคุ้มครองจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงตรัสสอนและว่ากล่าวตักเตือนประชากรของพระองค์ ผ่านปากของผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน